สวัสดีครับผมครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องครับเกษตรกรทุกท่านนะครับผมมื้อนี้กะบรรยากาศเย็นง่ายครับพี่น้องอยู่กับคอก เสี่ยนนท์วัวซิ่งคือเก่านะครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีควายมาแบ่งปันพี่น้องนะครับมีจักคมครับมื้อนี้
สองคม
มีสองคมนะครับพี่น้องครับผมเป็นคมแม่ลูกตัวเมียนะครับผม เป็นคมแม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราไปถามรายละเอียด เพิ่นนะครับผมนี่ครับผม คมนี่เพิ่นชื่อว่าแม่หยังครับนี่
แม่ดวงดี
แม่ดวงดีครับต้นสูงไรปานใดครับ
สูง132บวกลบ
132บวกลบนะครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับ
ลูกมาแล้วสองตัว
มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับ นี่คือลูกตัวที่สองของเพิ่นเนาะครับนี่ ครับพี่น้องลูกสาวนะครับ เป็นลูกตัวเมียเนาะครับผม อายุได้ประมาณจักเดือนครับลูกเพิ่น
อายุได้3 เดือนแล้วครับ
อายุได้3 เดือนนะครับพี่น้องเพิ่นเป็นลูกของตัวใดก็ครับ เป็นลูกเพชรเจริญนะครับพี่น้องครับผม งามครับพี่น้องควายน้อยตัวนี้ครับ ครับสายพัฒนาครับพี่น้องนะครับผม นะครับเบิ้งครับเบิ้งลูกเพิ่นครับพี่น้องนะครับผมเป็นลูกสาวของเพชรเจริญเนาะครับผมมีเอกสารใบเกิดเนาะครับ มีเอกสารครับพี่น้องนะครับมีใบเกิดนะครับลูกสาวเพชรเจริญ นะครับผมคมนี่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้59,000ครับ
59,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมลูกสาวเพชรเจริญนะครับเป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับผมตอนนี้แม่เพิ่นสถานะ
ชนะล้อผสม
โอ้ก็คือรอผสมนะครับผมนะครับพี่น้องเอาไป เซิงเอากับมือครับพี่น้องนะครับถือว่าผลงานการส่งลูกบ่ขี้ร้ายครับพี่น้องนะครับผมนะครับเบื้องหน้าตาตะลักแม่เพิ่นนะครับผมนะครับ หน้าตาครับพี่น้องนะครับตาแต้มแก้มจ้ำด้วยครับพี่น้องครับผมครับเบิ้งครับพี่น้อง นะครับ ตื่นกล่องเล็กน้อย <laughs> เบิ้งครับวงเขาเปิดสวยครับพี่น้องนะครับผม ครับเบิ้งอ่องคอเบิ้งมะพร้าว ขอแข้งขอขากีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับผม กีบเล็บกีบเท้าดีครับผมโดยรวมแล้วบ่มีตำหนิเนาะครับผมนี่ นะครับลูกสาวเพิ่นครับพี่น้อง นะครับลูกสาวเพิ่นเด้อครับพี่น้องนี่ครับผม เป็นลูกสาวของเพชรเจริญนะครับอายุได้ประมาณ3 เดือนเนาะครับผม ครับผมคมนี่เปิดไว้แค่59,000 บาทเท่านั้นนะครับต่อรองกันได้คือเก่านะครับผมนะครับ บัดนี้เข้าไปเบิ่งกับโคมที่2ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับมาเบิ่งกับโคมที่2นะครับผมโคมนี่ก็เป็นโคมแม่ลูกตัวเมียคือกันเนาะครับผม
ครับผม
ครับผมโคมแม่ลูกตัวเมียเป็นควายลูกแรกเนาะครับ
แม่นครับผม
ควายลูกแรกครับแม่นี่เพิ่นชื่อว่าแม่หยังครับ
แม่นี่แม่ดวงดาวครับ
แม่ดวงดาวครับผมนะครับเพิ่นสูงไรปานใดครับ
สูง130บวกลบครับ
สูงอยู่130บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมควาย
ครับผม
ลูกแรกนะครับนี่ครับลูกเพิ่นครับพี่น้องนะครับ ครับลูกตัวเมียลูกเพิ่นได้เดือนก็ครับนี่
ลูกได้สิเข้า2 เดือนนะครับเดือนกว่า
เขา2 เดือนนะครับผมนะครับกินหญ้าเก่งเนาะครับนี่
ครับผม ครับกินยาดีครับ
เก่งทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องเพิ่นอาจสิขาดน้ำเลี้ยงได้จักหน้อย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าหมองที่ไปเอามาเพิ่นควายหลายตัวนะครับ
ครับผม
นะครับอาหารบ่เพียงพอครับพี่น้องนะครับ ผมนี่เป็นแม่ลูกตัวเมียนะครับ
ครับ
เปิดไว้หลายปานใดก็ครับผม
เปิดไว้53,000ครับ
53,000เท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผมโคมแม่ลูกแรกครับแม่ลูกเมียครับพี่น้องนะครับ นะครับเบื้องท้ายเบื้องหางเหมือนครับพี่น้องเป็นควายที่หางสวยครับพี่น้องนะครับหางพัวยาวดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับผมนะครับพี่น้องเบื้องเอาครับ เบื้องท้ายเบื้องหางเหมือนครับผมนะครับเดี๋ยวให้เบื้องรอบๆครับพี่น้องนะครับผม ท้ายดีหางสวยถือว่าโค้งสร้างก็ถือว่า พัฒนาได้นะครับพี่น้องนะครับสายพัฒนาบ้านๆเขาเลยครับพี่น้องครับผม
ตอดแมงทีละสามตัว
เบื้องหน้าตาเพิ่นครับนะครับหน้าตา แต้มแก้มจ้ำอยู่ครับพี่น้องนะครับอ่องคอลุงข้าวขอแข้งขอขากีบเล็บกีบเท้าดีนะครับผม นะครับเบื้องรอบๆเพิ่นครับพี่น้องจูงมาทั้งพี่นะครับ จูงมาทั้งพี่นะครับ โดยรวมเราบ่มีตำหนิเนาะครับผมแม่ลูกผมนี่
ครับบ่มีตำนี้ครับผม
บ่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้คือเก่านะครับพี่น้องนะครับเป็นผมแม่ลูกแรกตัวเมีย
อ่ะเอามา
นะครับแม่สูง130บวกลบนะครับเปิดไว้ในราคา
53,000ครับ
53,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็สามารถต่อรองพูดคุยกันได้คือเก่านะครับผม
ครับผม
ครับอยู่คอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งครับอยู่บ้านกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น นะครับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผม FC อยู่กาฬสินธุ์สุของสุวรรณนะครับพี่น้องนะครับที่โทรถามไทยเข้ามานะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม